เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่า เราเนี่ยคือผู้สร้างความเป็นจริงของตัวเอง ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกการโฟกัสของเราอ่ะ มันคือพลังงานที่ขับเคลื่อนโลกใบนี้นะครับ แล้วถ้าวันหนึ่งเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย อย่างวันนี้มันเป็นอะไรที่ คนไทยไม่คาดคิดแน่นอนนะครับ เราจะใช้หลักการนี้ยังไงนะครับ เราจะยอมให้ความกลัวเนี่ยมาครอบงำหรือเปล่า หรือจะเลือกสร้างพลังงานใหม่ให้กับโลกนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ อย่าปล่อยให้ความตื่นตระหนกเนี่ย มากลืนกินเรานะครับ หายใจเข้าให้ลึกๆ ให้เต็มปอดนะครับ เราตั้งจิตให้มั่น โลกภายนอกเนี่ยที่มันสั่นสะเทือนเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ใจเราเนี่ยสั่นไหวได้นะครับ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนโฟกัสจากความกลัวไปเป็นความไว้วางใจนะครับ รู้ไว้นะครับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสมบูรณ์แบบในแบบของมัน มันไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มันมาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง แล้วเราที่จะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนล่ะ จริงไหม จากนั้นเราก็ส่งพลังงานบวกให้กับโลกของเรานะครับ ถ้าเรายังตื่นตระหนก โลกก็จะยิ่งสั่นไหว แต่ถ้าเราส่งพลังแห่งความสงบ ความรักเนี่ย ความสมดุลก็จะเกิดขึ้นแทนนะครับ สุดท้ายเนี่ยอยากให้โฟกัสไปที่การช่วยเหลือ และฟื้นฟู มันไม่ใช่แค่การอยู่รอดนะครับ แต่เราต้องลุกขึ้นมาเป็นแสงสว่าง เป็นแรงบันดาลใจ เป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์นะครับ อย่าลืมว่าโลกเนี่ยภายนอก มันเป็นแค่เงาสะท้อนของโลกภายในนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจากข้างใน ข้างนอกก็จะเปลี่ยนตาม เพราะเราไม่ได้เป็นแค่ผู้เฝ้าดู แต่เราเป็นผู้สร้าง สร้างความเป็นจริงนี้ด้วยร่วมกัน เลือกโฟกัสให้ดีนะครับ แล้วโลกที่เราต้องการเนี่ยจะปรากฏขึ้นเองในอนาคตนะครับผม เลือกไทม์ไลน์ให้ถูกกันนะครับผม ยิ่งเรากลัวยิ่งเข้าทาง